สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน FC ทุกๆคน วันนี้เราอยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆในกระบะตอนเดียว Isuzu อีกแล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับคิวติดตั้งคันนี้ฮะ FC สกลนครฮะ คันนี้เลือกเป็นแผงหลัง 6644 ฮะ เลือกเป็นแผงหลังยาวตลอดฮะ ปกติแผงหลังก็ได้ครึ่งท่อนนะครับอันนี้ขอเป็นรุ่นยาวเลยต้องการเอา power amp นะครับใต้เบาะนะครับ ขึ้นมาไว้ด้านบนนะฮะป้องกันฝุ่นป้องกันความชื้นนะครับเราจัดให้ครับแผงกระบะแอมยาวในรถตอนเดียวฮะ10 นิ้ว 156 นะครับชุดนี้แผงประตูนะครับ6644ฮะคันนี้มาดูกันนะครับแตกต่างกันตรงไหนบ้าง คันนี้มี power แค่2ตัวเองนะครับแผงประตูหน้า 6644 เลือกใช้ไฟเป็นสีไอซ์บลูฮะ แต่แผงหลัง 6644 เท่ากันฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูนะฮะ งานสวยๆอีกแล้วครับชุดนี้ โอเคมาดูนะฮะ กาเทียจาก YSK ตัวนี้ฮะนี่ครับ ทำหน้าที่ขับแผงหลังและแผงประตูนะฮะเป็น Power Class D 4 Channel นะฮะ หรือที่เรียกว่า 4 Channel Class D นั่นเองนะฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ พลังไฟเต็มๆอิ่มๆเหลือๆไปเลยนะฮะกาเทียนะตัวนี้ GT 781ฮะ ทำหน้าที่ขับซับนะครับโครงสี 10 นิ้วแม่เหล็ก 156 2 ก้อนฮะ ในตู้ RGB ฮะ เน้นงานสวยเสียงดีครับผม นั่งได้จริงนะฮะตัวนี้ฮะ ก็สวยไปอีกแบบครับผมชุดนี้หุ้มหนังสีดำล้วนฮะเลือกใช้ไฟประตูหน้าเป็นไอซ์บูนะฮะแผงหลังเป็นสีชมพูฮะ แม่แตกต่างอย่างมีสเต็ปฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 band จาก Platinum นะครับตัวนี้ฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ รวมถึง YouTube ชื่อเดียวกันฮะสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนะครับรีวิวก่อนติดตั้งวันนี้นะลาไปก่อนเจอกันคลิปติดตั้งลงรถอีกทีนึงครับผม สวัสดีครับโอเคครับหลังที่เราติดตั้งลงรถเรียบร้อยแล้วครับทดสอบ 4 step นะฮะ step แรกคือทดสอบ phase ลำโพงฮะ ด้วยเครื่องเช็ค phase นะครับ ประตูหน้านะครับ ดอก6นิ้วนะฮะ ถูกต้องนะต่อไป tweeter คันนี้หุ้มหนังสีดำล้วนนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสี ice blue นะฮะเฉพาะประตูหน้านะครับ6644ฮะ ประตูหน้าขวานะครับ6นิ้ว2ดอก4นิ้ว2ดอกครับ คันนี้แตกต่างจาก หัวเดี่ยวตอนเดียวทั่วไปนะครับคันนี้เลือกเป็นกระบะแอมยาวนะ6นิ้ว6นิ้ว ถูกต้องนะครับ6นิ้วฮะ ถูกนะครับ ต่อมา tweeter ฮะ4นิ้ว tweeter ข้างล่างครับ คันนี้เราทำเหมือนกับกระบะแอมรถ cab เลยนะครับเปิดยาวตลอดนะครับ power amp ขึ้นด้านหลังทั้งหมดนะฮะ โอเคครับ 4 step นะ step แรกเช็ค phase ฮะต่อมา step ที่2ครับเช็ค sound light นะฮะปิดเปิดไฟฮะ ปิดเปิดไฟนะอันนี้ปิดไฟแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าไฟไม่ติดเลยไม่มีติดค้างตรงไหนเลยนะเปิดฮะ step ที่2เช็ค sound light นะฮะไฟติดทุกจุดนะฮะครบนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะเรียบร้อยต่อมาฮะเช็ค sound wiring ฮะ เช็ค sound wiring มาดูที่กระบอกฟิวส์ก่อนเลยนะครับ กระบอกฟิวส์นะดูการ wiring สายนะครับกระบอกฟิวส์เข้า1ออก2นะครับเป็น power amp 2ตัวนะฮะ A1 และ A2 นะครับการเข้าสายด้านนี้นะครับใช้20มิลฮะ ส่วนตัวนี้2ตัวนะครับเป็น10มิลกับ20มิลนะครับ power 2ตัวมีอะไรบ้างนะไปดูกันฮะการ wiring นะฮะนี่ฮะดูการ wiring ระบบสายนะครับเข้า power amp อันนี้เป็น Class D 4 channel นะฮะ นี่ครับดูการเข้าสายสำหรับ RX นะฮะตัวสำรองไฟนะฮะ1ล้านไมโครแล้วก็งานเข้านี่ครับสาย RCA นะครับ กาเทียนะครับตัวนี้เป็น781นะครับขับได้ถึง12นิ้ว223ก้อนเลยนะฮะแต่วันนี้เอามาขับ sub 10นิ้ว156แม่เหล็ก156นะฮะโครงหล่อ2ก้อนนะฮะส่วน PM 7 band นะครับการ wiring สายก็ แบบนี้เลยนะครับ เก็บงานสวยๆเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ โอเค ผ่านไปแล้วนะครับ step แรกเช็ค phase step 2นะครับเช็ค sound light step ที่3เช็ค sound wiring นะฮะต่อไปครับทดสอบเสียงครับ เดี๋ยวช่างจะทดสอบเสียงเป็นการเปิดวงนะฮะ ก่อนที่จะทดสอบเสียงก่อนส่งงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ไฟในตู้ยังคงเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตู้ที่เป็นตู้อะคริลิกนะฮะ ดูนะฮะสำหรับแผงหลังคันนี้นะแตกต่างนะครับเป็นกระบะตอนเดียวที่แผงหลังเต็มนะฮะหรือเรียกว่าแผงหลังยาวตลอดนะฮะ ลูกค้าขอให้เอาแผงแอมนะครับขึ้นมายาวตลอดแบบนี้เพื่อที่จะ service ง่ายๆนะเราจะเห็นว่านะฮะ
Davi Style, o DJ da sequência fenomenal.
โอเคครับส่งงานกันแล้วครับ มาดู system ทั้งหมดเลยเดี๋ยวนะแนะนำให้ว่าในชุดนี้ 25,900 บาท มีอะไรกันบ้างมาดูครับ โอเคเริ่มที่แผงประตูก่อนเลย6644ฮะ ที่เราคุ้นเคยฮะหุ้มสีดำล้วน แผงประตูหน้าเลือกใช้ไฟเป็น Ice Blue ฮะ นี่ครับผม เป็นตู้ bandpass โชว์ท้ายดอก10 นิ้ว156ครับ โครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อนฮะ คันนี้แตกต่างจากคันอื่นๆที่เราแจ้งไว้นะฮะ กระบะแอมยาวตลอดนะฮะ 1 service ง่าย 2 โชว์ power ด้วยฮะ ไม่ต้องซ่อนใต้เบาะนะครับยกขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ เริ่มที่4 Channel Class D ขับแผงประตูและแผงหลัง 6644 ทั้งหมด 16 ดอกนะครับสำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ Power ตัวใหญ่กาเทีย GT 781 ครับทำหน้าที่ขับ sub 10 นิ้ว 156 แม่เหล็ก 2 ก้อนครับผม ส่วนแผงหลังเลือกใช้ไฟสีชมพูล้วนเลยนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งฮะ ได้สไตล์ two-tone นะครับ ดังทุกดอกดังทุกดอกฮะ6 นิ้ว 6 นิ้วฮะ6 นิ้ว 6 นิ้ว 4 นิ้ว 4 นิ้วและ 4 นิ้ว 4 นิ้วฮะแผงหลัง 6 นิ้ว 4 ดอกและ tweeter 4 ดอกฮะแผงประตูเช่นกันครับ 6644 ฮะ เพราะฉะนั้น Power Amp Class D 4 Channel ทำหน้าที่ขับ 6 นิ้ว 8 ดอก tweeter อีก 8 ดอกครับ รวมทั้งหมดแล้ว 16 ดอกฮะ ขอบคุณ FC นครพนมครับ หัวเดี่ยวตอนเดียวคันนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูงานเข้าฟิวส์ฮะ เข้าฟิวส์เป็นกระบอกฟิวส์จากไฮลิงนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ A1 และ A2 บ่งบอกถึง power ตัวที่ 1 และ power ตัวที่ 2 ฮะ อันนี้ใบงานนะครับ น้องวิ่งไกลจากนี่ครับ สกลนครฮะ โอเค เน้นงานสวยเสียงดีฮะ คมชัดนะครับ ดังทุกดอกนะครับ ไม่ได้ต่อหลอกไว้นะฮะ โอเค ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับตัวเก่งของเรา YSK 4 Channel Class D ฮะ ดูนะฮะ ด้านล่างไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับ โล่งๆนะฮะ เก็บแม่แรงได้นะฮะ กระบะแอมเปิดยาวแบบนี้ฮะ คันแรกครับ นี่ฮะพับเบาะนั่งได้จริงๆฮะ โอเคเลยครับสำหรับใครที่ใช้กระบะตอนเดียวอยู่นะฮะ มีความสนใจที่จะติดตั้งนะครับ ชุดนี้สอบถามเพิ่มเติม ช่องทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ฮะ ขอบคุณ FC ทุกท่านพี่น้องทุกคนนะที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมาฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ